แซ่บหรือเปล่า
ไม่ใช่มาเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย
เฟอร์ดำ
ชนทำไมเนี่ย
มึงเอาใกล้สุดก่อนดิเอาใกล้สุดก่อนดิใกล้เราเนี่ย
จะมาเสริมที่บ้านเปล่ามีเปล่า
แม่ทำไมมีอะไร
ที่บ้านมันญาติมันมาบุกอยู่4 คัน4 คัน
รอก่อนพี่เป๊ปรอเคลียร์นี่ก่อนพี่
อยู่ที่
พี่บังอยู่ไหน
ญาติมันมาบุกเราเหรอ
มาไล่ช่วยแถวหน้าบ้านครับ
โอเคกูกำลังไป
เฮ้ยพวกมึงโยกกลับบ้านมาดิโยกกลับบ้าน
ไม่เดี๋ยวกูเรียกชื่อไอ้ก๊อตไอ้เฮียแบ็คกลับมา
ผมอุ้มอยู่ครับลุง
ใครว่างอ่ะเสนอตัวมาคนหนึ่งดิใครว่าง
ผมไหมครับ
มากลับมา
ลุงผมอยู่บ้านนี่ครับใกล้ถึงบ้านแล้ว
มาแค่นี้พอแค่นี้พอ
เฮ้ยพี่เซิร์ฟลบไหนดิพี่เซิร์ฟ
หามันก่อน
แค่หามาในเมืองจ้ะได้พี่ได้พี่
เอาไงต่อนะ
แยกหาพี่แยกหามันพี่หา
ไม่ตอนนี้หาไม่เจอบัตเทอร์ว่ามาเล่นแถวบ้านต่อดีกว่ามะ
เนี่ยมันตาม
มาเล่นแถว
เอาเคส
เฮ้ยตอนนี้เราอุ้มอยู่กี่เคสแค่นี้ก็เยอะนะ
มากลับมาก่อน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 
ไอ้ชลิฟกลับบ้าน
เฮ้ยทุกคนยกกลับบ้านให้หมดดิ
กลับบ้านเลย
เขาตามเคสพี่แถวบ้าน
คีนะเรามีฮาคิ
เคสตำรวจไปนะพี่ชลิฟระวังนะทางนั้น
กูเปิดฮาคีได้กูเปิดฮาคีได้5 นาที
ก่อนรีได้ใช่
ไม่ถ้าเจอเยอะเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ ถ้าเราไม่ไหวอ่ะ
ลุงมีฮาคีในตัวใช่ไหมครับ
มี
โอเคครับลุงได้ครับ
มาตีบ้านเข้าได้
ให้มึงดูจังหวะกูกับมึงเปิดเลยถ้ามึงเปิดก่อนมึงก็บอกกู
ได้ครับลุงได้ครับ
เปิดไปก็ได้กูไม่เปิดหรอก
แถวบ้านไหมครับพี่
ได้ครับพวกเรายกกลับบ้านมา
พี่คนพูด
กลับบ้านได้กลับบ้านได้ไปรอดมา
ไปบ้านไหม
กลับมาให้หมดเลยพี่กลับมาให้หมดเลย
กลับบ้านกำลังไป
ปั๊มพลรวมนะ
แถวบ้านเลยแถวบ้านเลย
บีบีซีที่บ้านมันออกไปหมดแล้วนะ
เยอะ
ที่บ้าน
เคสเยอะเนี่ยแถวนี้
อันนี้บอกกันนะพี่ถ้าคนที่อุ้มอ่ะถ้าไม่โดนอะไรก็ไม่ต้องกลับ
ได้แบบนี้ก็30แล้วเนี่ย
จะได้ไม่กลับ
ไหนมีคันไหนหลังบ้านดีจีเหรอ
อะไรใคร
ไม่โดนอะไรไม่ต้องกลับ
ที่อุ้มพี่คนที่อุ้มอ่ะ
อยู่พี่อุ้มอยู่พี่
ไม่แต่มึงอย่าเล่นเสี่ยงมึงต้องให้เพื่อนช่วยได้ด้วยนะเพราะเพื่อน
ใช่
โอ้กระดอเถาะ
มารวมบ้านเลยมารวมบ้านเลยตำรวจจะตีบ้าน
ตำรวจให้พี่
เลยเล่นหัว
ตีบ้าน
ไอ้นั่นมันจะตีเดี๋ยวกูเปิดฮาคีให้
แบ็คไกลไปน้องแบ็คกลับมาเล่นแถวบ้านแบ็ค
เกินไอ้เหี้ย
ดีมึงตัดเข่านะมันดักอยู่นะมาดีมันดัก
ใครอยู่ใกล้บ้านเติมบ้านหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ้านเราตัวนึง
เราเยอะเพื่อนเราเยอะแล้วพี่บ้าน
ดันมาดีเข้าบ้านไปก่อนดีมาดีเข้าบ้าน
พี่เดินเข้าบ้านไปพี่
ตั้นด้วยนะแอตตันอ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
แอตตันสีดำนี่พวกมันป่ะ
ตันสีดำพวกมัน
เนี่ยแอตตันสีดำตรงประตูอ่ะพวกมันป่ะ
มีใครปิดบ้านเหรอ
ยิงไปเลยยิงไปเลยไม่ต้องผ่าน
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงตำรวจให้หมดยิงตำรวจให้หมดยิงตำรวจให้หมด ยิงให้หมด
มันไอ้เหี้ยญาติ
นะมันมีญาติหน้าบ้านนะเฟอร์รารี่สีดำนะระวังนะ
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
แบ็คผมแล้วนะมึงจะตกเป็นเป้านะพวกอยู่ข้างนอกอ่ะญาติ
เฮ้ยแบ็คมึงกลับมาเล่นใกล้ๆบ้านดิ
ทุกขอเฮ้ยอีกอันเดียว กูขออันเดียวเหี้ย
บ๊อบมันมีเทสลาไปนะตรงนั้นน่ะ
โอ้
ตรงสะพานค่ายหานนะบ๊อบ
พี่ปล่อยแบ็คเลยปล่อยแบ็คเลยปล่อยแบ็คเลยโดนละมั้งปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
หน้าบ้านนะ
มันอยู่โคเคนไหน
พี่มาช่วยหน้าบ้านดีกว่ามันไม่ตอบบอลเนี่ยมันโดนละมั้ง ช่วยหน้าบ้านดีกว่า
เขาบ้านเรานะ
ดำเทสลาดำแอตตันดำ
ใครอะแอตตันดำใครอะ
หมอนะระวังด้วยนะ
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะ
อ้ายเหี้ยเอ้ย
บ้านเต็มเลย
มาบ้านนะใครไม่ทำอะไรกลับมาบ้าน
ฮึบ
ข้ามบ้านก่อนนะ
บนเขาอ่ะตำรวจเยอะนะบ้านเนี่ยแตกแล้วหนึ่งพี่แตกแล้วหนึ่ง
ยิงตำรวจลงมาดิ
เอาเข้าบ้านหน่อยกูแตกหนึ่ง
จะไปลงนะระวังก็ ลงบ้านนะ
เฮ้ยเอาอะไรมาเปิดต่อโอเค
บังแถวประตูไว้หน่อยบังแถวประตูไว้หน่อยตำรวจ
ลงรถได้
รถด้วย
โว้ยกูไม่ได้จริงเหรอวะไอ้เหี้ยอันเดียวเนี่ย
บ้านเลยดิเข้าบ้านเลยดิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว สวยจัดไอ้เหี้ยป้องเหน่งป้องเหน่ง ป้องเหน่ง
ไอ้เต่ามาไหน
ล่าดำเนี่ยเอามันดิ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
หลังบ้านเราเนี่ยข้างในเนี่ย
รีชนมาเลยเนิร์กอยู่ไหนเนิร์ก
มันบังพวกเราอยู่เนี่ย
กำลังจะถึงบ้านปาเต้นะพี่
ล่าดำอ่ะ
เนิร์กกลับบ้านไม่ได้ป่ะเนิร์ก
มัน
มีอาคีนะ
พยายามพยายามพยายาม
อุ้ยเข้ามา
ไปทหารมีเทล่าดำในบ้านเรา
ดำมา
เออเพื่อนมันเพื่อนมัน
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เฮ้ย เย้ กูได้แล้วสัตว์
มันชอบเข้ามามันชุบตบหลายรอบป่ะเนี่ย
กูได้แล้วไอ้เหี้ย
มึงแค่ดูดีๆมึงอย่าลงรถมั่วกันนะ
กูได้แล้วไอ้สัตว์
ไล่อยู่บ้าน
รถจะล้ม
เนิร์กอยู่ไหนเนิร์กเนิร์กอยู่ไหน
เนิร์กอยู่ค่ายทหารหลุดแล้วพี่เนิร์กหลุดแล้วแต่ว่ามันอยู่แถวบ้านนครบาลเก่าอ่ะเส้นดินอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมัน
มีใครอยาก confirm เคสเป้าเคสนี้เหลือประมาณ15 นาทีมี
พี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลย
พี่อุ้มได้แต่เพื่อนมึงถ้ามีใครอยาก confirm
ไม่พี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มให้หมดไปเลยพี่
พี่กำลังเข้ามืออ่ะ
ถ้าที่หมดมันชาร์จบ้านแล้วแน่นอนนะ
ทีสุดท้ายนะ
รีบออกเปล่าได้หมดได้หมด
ต้องรีบต้องรีบออกนะ
สวยสวยสวย
รีบออกไปเลยเชลิฟรีบออกไปเลย
รถจะลบแล้วนะ
มันยืนอยู่
เสร็จออกเลยนะเพราะมันชาร์จ
ออกไปเผื่อรถพังอะไรเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ดักซ้ายเยอะนะตำรวจดักซ้ายเยอะ
เพื่อนออก
แล้วออกอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนออกไปยิงตำรวจดิเพื่อนออกไปยิงตำรวจดิออกไปยิงตำรวจดิไปออกไปปั๊มตำรวจก่อนไปออกไปยิงตำรวจก่อน
ก่อนเป๊ปเข้ามาซ่อมในวงก่อน
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เอาไปยิงตำรวจ
บล็อกยิงไหมยิงแล้วบล็อกให้เพื่อนออกได้อ่ะ
ฝั่งเดียวไปฝั่งสวยพี่ชาลีออกไปฝั่งขวาออกไปฝั่งขวานะเว้ย
กูซ่อมรถมัน
ขาวใครอ่ะจะล่าขาวใครอ่ะพวกมันป่ะ
พวกมันป้ามึงเช็คดิมึงเช็คดิ
เพื่อนเรา
ไอเชอรี่มึงอย่าขับไปแบบนั้นนี่มึงเลี้ยวซ้ายตัดไปเลย
พี่ดำเฟอร์รารี่ดำหน้าบ้าน
ดำพวกมัน
ดำพวกมันพี่รถไฟ
ตำรวจตามไป2 3 3 4 คัน4 คันเฮ้ยเฟอร์พวกมันมาดิ
แตก
ตรงไหนลุงตรงไหนครับลุง
ขึ้นบ้านไอเนี่ยขึ้นเขาขึ้นเขา
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วลุงมึงชนเฟอร์ดิ
มาแล้วนะพี่ผมจะกำลังกลับไปเล่นในเมืองแล้วนะ
พี่ออนอยู่ในบ้านพี่
อย่าไกลมากนะล่อน
เฮ้ยกูตามไม่ทันนะกูตามไม่ทันนะ
รถลงนะระวัง
ลบ
ในบ้าน standby
แล้วเว้ยตอนนี้กูแตกสอง
ไอ้เหี้ยกล่องซ่อมกูหายไปไหนวะไอ้สัสอ๋อนี่ไงไม่ผมดูเวลาอยู่30 วิใจเย็นสิเออใจร้อนยังไงไอ้เหี้ยใจเย็นดิแหมไอ้เหี้ยใจร้อนอย่าง
หน้าบ้านดิ
เดียวเลย
มา
ไป
กูกินยากันแล้วกูลงกันนะกูลงกันนะ
ลง
ต้องมาเยอะนะต้องมาเยอะนะ
รถลบ
รถจะล้มรถจะล้ม
รถจะล้มรถจะล้ม
รอก่อนตำรวจมันยิงตำรวจเออสวยพี่
ขึ้นมาเขตบ้านดิ
รถ
ตำรวจรถจะล้มนะใหญ่มันขึ้นรถนะตำรวจอ่ะ
วิ่งขึ้นรถ
ไปเลย
รถล้มเยอะเลยตำรวจ
สวยต้องไฟนะตำรวจอ่ะไม่ต้องออกไปตีมันข้างนอกก็ได้หรอก
ไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปตีปล่อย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 
ก็ยาบอกเธอถอยมา
ปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็น
มันเล่นได้นะเว้ย
เบอร์ดำมันไอ้นี่ยังอ่ะตายยังอ่ะ
รอดไม่ตายหนีได้หนีได้
รอดใช่ปะ
ใครมีกาแฟแถวเขาโอเคไปตำรวจนะ
อยู่กับเช้าปะ
ต้องออกแล้วศพเป๊ปขวายาวไป
เลย